บ้านมีไหว้อะไรสักอย่างแหละศาสตร์จีนหรืออะไรนั่นแหละ
อ๋อ อืม
ดูอะเล่นแรง
ปอนเล่นโหดมากเฮ้ยไม่เป็นไรปอนโหดแล้ว
ครั้งแรกเลย
โหดกว่าผมอีกคิดมาก skin ก็เท่ละ
เออ
skin ก็ดีกว่า
จริง จริง
ยอดเลย
เมื่อกี้ถ้าไม่มีปอนก็คือเราแพ้แล้วนะ
เออปอนโดนตีก่อนเพื่อบอกตำแหน่งศัตรูไง
เออนั่นแหละ GPS
มันแผนมันแผน
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยเปิดมากูโดนรับค่าหวยอะไรเนี่ย <laughs>
<laughs> เปิดมาโดนไล่เลย
ป้องกันด้วยทุกคน
จัดไปเดี๋ยวเราจะดูแลนายเองปอนคุง
อะไร กินผลไม้เพิ่มผลถาวรใครเอาไหม
เอาไปเลยก็ได้ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปเก็บ
หยิบไปเลยครับอะไรก็ได้
ไอคนที่รับมันคิดว่า มันจะรีบไหม
รีบเดินมาใช่ไหม
มันเห็น quest มารับเลยเอ้ยกรอบฟ้าข้างล่าง
เอาตีเดี๋ยวไปเก็บ
เฮ้ยขอกรอบฟ้าหน่อยจะได้แปลงร่างถึก
ได้เลยเดี๋ยวเราเอาเกาะขาวไปเอง
ๆดาบทาชิมีใครเล่นไหม
ไม่เลยจ้าช่องอาวุธน้อยเก็บดาทาชิมาตอนนี้มัน
ปอนเล่นตอนนี้ปอนเล่นเงากับกระบี่
ปอนไม่ลองเล่นนี่เดี๋ยวเหรอไอ้เงาดับใหญ่อะโหด
กลัวแต่ว่าจะสลับไปโดนดาบใหญ่แล้ว ปั่นผ้าโดนเคาน์เตอร์เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก มันก็เคาน์เตอร์ง่ายจริงแหละไอ้ดาบใหญ่เงานะ แต่มันเท่ไงสองมืออะ
นี่ไงเจอหน้าไม้แล้วให้ซับถือหน้าไม้ก็ได้ยิงยุงห่าง
เอาไป support
จัดไปครับ จริงๆตานี้อุ่นใจนะมีคนถึกทั้งสองคนอยู่ข้างหน้าเรา
สักพักก็แยกคนแม่งแห่วิ่งไปหาซับด้านหลังก่อน
ดูทรงแล้วใช่เลย
เออไม่สนไม่แบบไม่สนใจเอ้ย
ไปกรอบม่วงนี่
เจอกล่องม่วง
เอาเลยเก็บเลย
ใส่เลย
เอากล่องฟ้าไปขอทิ้งกล่องฟ้าไว้ให้แล้ว
โอเคเหมือนแบบค่อยๆนั่งตามเก็บเศษปอนแล้วรู้สึกแบบ
<chuckles>
<laughs> ปอนโยนกองขาทิ้งเก็บของฟ้าทิ้งโยนเก็บหมด ทำเสมียนเขียด
มีคนเจอประตูอะ
เปิดแล้วเหรอ
โอ้อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยไม่ต้องสนใจหรอก
อ๋อเออวะ
Good health is the
เป็นถ้ำหยก
อยู่เดี๋ยว
greatest gift of all.
จำชื่อได้อยู่อันนี้ถ้ำหยก ตอนนี้น่าจะเจอคนมี skill เทพเยอะอยู่อะ
ก็ให้มัน มาสิครับ
เอ้ยนี่ไงเราก็เจอ skill เทพนี่ของอะไรอะ
หอกใครเล่นหอกไหม
เฮ้ยมีคน
อ๋อไม่เล่นว่ะ
อ๋อ
เจอคนเหรอ
ถ้าไม่มีเราเล่นก็ได้นะถ้าไม่มีคนเล่นนะ
เอามา
เราไม่ได้ใส่หูฟังนะฝากฟังเสียงให้หน่อย
ได้
พอดีว่าใส่หูฟังแล้วเหงื่อมันไหลที่กกหู
มีแต่หอกขาวเหรอหอกขาวยังไม่ใช้ได้เจอหอกมากกว่าขาวเขายัง
กระบองสองท่อน
อือหือ
รูนม่วง
รุนกระบอกสองท่อนอีกแล้วเหรอ
Lucky me.
อ๋อ ดิว
อุ้ย
เกาะม่วง
ครับ
เอ้า ไม่เป็นไร จะเก็บสลิงมันไปโดนเลยที่อ่ะบีเก็บพอดีอ่ะ
เฮ้ยกระบองสองท่อนเฮ้ย ลองดีป่าวะ
หลอกก็ได้หมีก็เห็นเราเล่นกับบอลสองท่อนนี่ตึงไหมล่ะ
ก็เล่นง่ายอยู่นะแบบ ถ้าเกิดให้เพื่อนเปิดก่อนแล้วเราก็ยืนชาร์จแบบ combo แน่นๆน่ะ ทีเดียวแบบเกาะหายเลย
ยังไงตานี้
แต่อยากเล่นไอ้นี่ไงอยากเล่นกระบองอะ
อ๋อ
กระบองเฉย
เอาที่อยากเล่นก็ได้หยิบไปเถอะ
ๆเอาติดตัวไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะมันไม่มีของดี
เผื่อพลาดเผื่อพลาด
นี่เรากำลังวิ่งไปหา ตีน
อือหือ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ตรงนั้นตีนเยอะแน่นอนตอนมันน่าจะสู้กันเสร็จจนเหลือตี้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วแหละตอนนี้
ใช่ไหม เราก็เลยจะไปจัดการตี้ที่แข็งแกร่งที่สุด
เราก็เลยจะเอาอาหารไปให้มัน
หมายถึงเราไป ให้อาหารมัน
ใช่
อ๋อจบแล้ว
<chuckles>
แก้อะไรดี
เฮ้ย ไอ้ตี้อ๋อเว้ยหมดเวลาได้ตังค์
อ๋อไอ้ลาสังหารน่ะเหรอ
เราคุ้มกันสำเร็จเราได้ตังค์ สงสัยไอ้ตี้ที่มันรับมันอยู่ไกลมันเลยไม่วิ่งมาเนี่ย
ขี้เกียจเนี่ย
โอ้อาวุธยังช้าอยู่เลยวะ
ดาบคู่ จริงๆไม่มีไอใบแล้วก็ไม่มีใครเคยดาบคู่อะไรแล้วมี
The shadow will shortly begin to spread.
ทำไมทำร้ายจิตใจอย่างนี้
ก็มันมีแต่ใบที่มันเถิดดาบคู่เฮ้ยทางเรามีมาหน่อยขอแบบด่วนๆเลย
มาแล้วอยู่ด้านหลังเลย เข้าเลยปะไหนยังไม่เห็นอยู่ไหน
นั่นไงข้างหน้าเรา
ยังไม่เห็นเลย <chuckles>
นั่นน่ะนายมองไม่เห็นจริงๆเหรอ
มาหน่อยมาหน่อย
ในบ้านหลังนั้นน่ะ
มาหน่อย
นั่นน่ะ
Move here.
ออกมาทางซ้ายแล้วนั่นน่ะไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ
ไหน
แล้วมันตีระฆังแล้วปอน
มาร์กหน่อย ไม่ mark ว่ะปอนไม่เห็น
มาร์คไปแล้วปอน
ปอนไม่เห็น mark วะเดี๋ยวอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันสู้กันอยู่ปอน
<chuckles> เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวปอนเข้าให้
ไม่รอหมีกันเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง
เอาเลย
โอเคโอเคไป
มันกำลังสู้อยู่ มันสู้เสร็จแล้วมันสู้เสร็จแล้วกำลัง loot มันกำลัง loot
I recommend the
เฮ้ย
I hope this is good.
ด้านหลังโดนเหรอ
Doctor die.
อือฮึโอ้ เฮ้ย
It's not ready yet. Come to me and be healed.
เออสวยครับพี่
เฮ้ยผมโดนจับระวังระวัง
เนี่ยปอนตึงพานไว้อยู่
โอเคเดี๋ยวพี่กลับไปช่วย โอ้ยชิบหายแล้ว
มันแปลงร่างที่หลังปอนอ่ะมันน่าจะคืนร่าง ที่หลังปอนปอนน่าจะคืนร่างก่อนมัน
อือฮึ
ปอนคืนร่างแล้วปอนคืนร่างแล้ว
เอา
หนีก่อนหนีก่อน
ตัวนี้ก่อนโอ้
ตอนนึงนะปอนกินเลือดก่อน
เออ
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย นี่เราโดนตีเตอร์แล้วเนี่ย
I need more time.
Thank you. I won't make the same mistake twice.
โอ้ยมัน
ตาย
บอลเก็บ หมีเราหิวให้แล้วหมี
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
มันตีหนีมันตีหนี
หิวให้หิวให้
Nothing can hurt me now. Good health is the greatest gift of all.
เอ้าไอ้เหี้ย มันฟื้นฟูโอ๊ย
โอ้ ใจเย็นใจเย็นหิวให้หิวให้ใจเย็นใจเย็น
Be healed.
Powerful ally.
I need more time.
โอ้ยใครมันมาสะกิดหลังกูเนี่ย ตายซะ
โอเคสวย
ตาย
ไอ้โดนสะกิดหลังยับยับเลยเมื่อกี้
อะไรอะดาบใหญ่เหรอเอามาก็ได้ไม่น่ามีใครเล่นหรอกเฮ้ยเรามีหอกอยู่แล้วด้วยว่ะ
กระบี่ เมื่อกี้ง้าวหายไปไหนวะกูถือดาบใหญ่แทนแล้วกัน
เฮ้ยกล่องม่วง
โอเคเดี๋ยวไปเก็บ เป็นไงครับเมื่อกี้ฮิวดีไหมครับฮิวดีไหมครับ ชมหน่อยครับ
อยู่ดีมากครับเฮ้ยคนมา
เฮ้ยมา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เข้าวงก่อนพามันลงมาข้างล่างนะสู้ข้างบนไม่ตัวปอนแม่งไม่ไหววะ
แป๊บนึงแป๊บนึงบอล
มันเอาไอ้นี่ทองผมไป มันเอากระบองทองผมไป
ไหนมันอยู่ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป
It's not ready yet.
ตาย
ตายซะ
อันนี้มันเกิดใหม่หรือว่ามันอะไรเนี่ย
น่าจะ
เงาคู่อุ้ยขอ
เทพเงาคู่
โอ้ของดีเลย
เอาเลยว่ะ แต่
เรามีเงาคู่อยู่นะเรามีเงาคู่อยู่นะใครเอา
หาเงาก่อนนะ เงาคู่เอามามามา
เอา
เฮ้ย
ต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะโดนเคาน์เตอร์นะ
อ่า มันยังต้องใช้กระบองอยู่ปะวะ
เอาไงยังไงเก็บไว้ก่อนก็ได้เมีย เผื่อไว้เผื่อไว้
ไม่ผมมี quest ไงแต่เอาชนะน่าจะ
It's not ready yet.
ไม่ต้อง
กระบองสองท่อน
That looks like it might be useful.
กระบอกสองท่อน
<chuckles> เอาวะ
เราต้องหาที่ใช้ตังค์แล้ววะเดี๋ยวเราไม่อยากบริจาคตังค์ให้ใคร
โอ้30,000โหดไป
เราต้องหาที่ใช้ตังค์ละเราไปกาชา เถอะพูดถึงกาชาแล้วไม่ไง
Nothing can hurt me now.
ปอนจะเย็นพี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
<laughs>
พูดเองก็ช้ำเอง <chuckles>
<laughs> นั่งอยู่เฉย
แต่มีร้านค้าใกล้ๆปะ ไปร้านค้าขอบวงไหมหรือตรงนี้ก่อน
ๆไปตรงไหนกันก็ได้จัดไปเลย นั่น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 
อย่าลืมเพิ่มเกาะนะ กระบี่โอเค
โอเค
What a find!
ไปไหน ร้านค้าไหน
ร้านค้าข้างล่างนั่นแหละวงมันยังไม่บีบเลยนาทีขึ้น
Good health is the greatest gift of all.
โอเคได้เวลากาชา โอเคหมดละ skill เทพมีดสั้นแบบกระโจน
จัดไปเลยปอนขอตึงๆ
สลาตันอ่ะคือกดคลิกซ้ายแล้วใช้ท่าล็อกลีอ่ะ
ไม่มีใครเอา
บัวบานสถานภพอะไรของมันอ่ะ
งั้นเอาไปงั้นพี่เอานะ
โอเค
ชิบหายแล้ว
มีใครมีผงเพิ่มก่อนไหมปอนผงเพิ่มก่อนเหลือ2 อันเอง
ไม่มีเหมือนกันวะเดี๋ยวซื้อเอาให้
ซื้อ ของมา เดี๋ยว
ซื้อหน่อยปอนสุ่มกาชาหมดละ
ไม่นะ ทำไมกดซื้อยากจังมันไปโดนไอ้นี่หมดเลยวะไปโดนไอ้
drop ก็ได้ครับ drop เงิน
อะปอน drop
โอเค
ขออนุญาตซื้อสุ่ม
เอาละใช้แค่นี้แหละ
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมี
ได้มีดสั้นมา
อะไรมีสัตว์อีกแล้วเหรอมา
The shadow will shortly begin to spread.
เอาชนะตูโอเคอันนี้ได้อยู่
เฮ้ยสงสัยต้องทิ้งหอก ไอ้ทิ้งยกราบใหญ่แล้ววะไม่น่าได้ใช้แล้ว
อือขอดีๆสักอันอะไรอ่ะ skill ดาบใหญ่
ดับใหญ่ใช้ดับใหญ่อยู่
ไอเดปอนไปดิ มีดาบใหญ่กับหอกอ่ะ
เฮ้ย skill หอกด้วยของใครอ่ะ
The shadow thickens.
ของเราเรา drop ออกไป
อ๋อ drop ไหมอ่ะ
skill หอกเราถือไว้แล้วเราไม่มีหอกสักทีอ่ะ
อันนี้ skill ขวานพายุสะบั้นนี่หว่าคลิกซ้ายค้างแล้วแบบ
เออพลังไฟอ่ะ
สายฟ้า ถ้าโดน combo นี้เข้าไปคือ เลือดมีเท่าไหร่ก็หมด
โคตรแรง
combo ทีเดียวตายเลย
โคตรแรง
ถ้าโดนนะ
ต้องโดนอะเดี๋ยวประเด็นนะ
เออถ้าโดน
ไม่ต้องใส่ rune ซ้ำใช่ป่ะถ้ามันเป็นอันเดียวกัน
ใช่ถ้าเป็น
ไม่ต้องซ้ำ
ถ้าเป็นพวกรูนสีม่วงขึ้นไปไม่ต้องใส่ซ้ำ
ฮะใส่ซ้ำได้เหรอ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
อ๋อไม่ต้องใส่
เฮ้ยเดี๋ยวเห็นบาริต้าข้างหน้าไหมขอขึ้นขี่ก่อนแค่ขึ้นเฉยๆ แป๊บหนึ่ง
กดใช้ไปใช้เอ้ย อย่าลืมเพิ่มเลือดตัวเองนะไปโดนเห็ดพิษหรือเปล่าน่ะ
โดนวง
โดนวง เอาอยู่ไหนวะบาริต้า
นี่อยู่เนี่ย
We go there.
เอา
โอ้มาละ
แม่งเอ้ยไม่ทันปะ เอาทันอยู่
ถ้ามี skill ดาบเงาคู่อีกเอ้ย ถ้ามีเงาคู่อีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่อะไรพี่หญิง
skill คลิกขวาจังหวะสุดท้ายมันจะแทงลงพื้นแทนที่จะพุ่งมันจะใช้ง่ายขึ้นถ้าเจออีกอันนะ
สิบ อ๋อ
มันจะทำให้แบบว่า ตี
มันจะ combo อยู่กับที่เลยอ่ะเราไม่ต้องเล็ง
ใช่
เป็นพายุแบบตึงๆเลย
ก็ แต่มันไม่มีไง
อย่างดี เดี๋ยวก็เจออันนั้นหาง่ายมันเป็นสีม่วง
เดี๋ยวก็เจอ สีม่วงเอง
มีใครใช้เทพหอกไหม
เอาอะไรปอนพี่ยอพี่ drop ไปแล้วไงพี่แบบ
เออเจอหอก
ที่ถือมีดสั้นแทนแล้ว ฮะเจอหอก
ใช่
Doctors and fighters both need quality tools.
สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
เออเฮ้ยปอนไม่ใช่เหรอ
ไม่ปอนดาบใหญ่กับกระบี่
อ๋อ จะ
ปอนใช้กระบี่ ปอนจะใช้ขึ้นกระบี่ก่อนพอดูท่าทีไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบใหญ่แปลงร่าง
อ๋อ วางไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่เอา
กรอบม่วง
That looks like it might be useful.
มีใครอยากได้ไหมเผื่อแบบขี้เกียจใช้ผงเพิ่มแล้วเปลี่ยนใหม่เลย
drop เอาไว้
อารมณ์เหมือนแบบเสื้อขาดนิดนึงก็ซื้อใหม่เลยอะไรอย่างนี้
มันติดตรง มันขาดแต่เลือดอะเดี๋ยวตอนเนี้ย
ในร้านค้า
ข้างหน้าเรามีตี้หนึ่ง
I feel refreshed.
ไม่ใช่ตี้นี่หว่าไอ้เหี้ยกองศพ มันเป็นกองศพ
พวกศพเอ้ย
น่าจะอยู่กันในขอบวงด้านหน้าเราเนี่ยแหละไม่น่าไกลจากเราเท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ย
Why are they
มีดี
นู่นนู่น
attacking me?
They're nearby.
เออธนูอะธนูอะ
ธนู
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเราเข้าหามันยากอยู่
I feel refreshed.
มันมา
เฮ้ยมันมีเพื่อนอ้อมมาทางนี้มันมีเพื่อนมันอ้อมทางนี้
I can see our enemies.
เพื่อนมันไอ้จี้อิง
Armor this good
ออนปิง
จี้อิงมาจี้อิงมา
might put me out of business.
โอเคมา
Charge!
โดนเคาน์เตอร์ไปซะมึง
Why am I the only one attacking?
มันปิงนี่
สารตันล็อกลี
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดท่า
Come out, come out, wherever you are! I need more time.
ไม่มันยึดไปมันเอาของผมไป มันเอาไอ้นี่มันเอาเงาคู่ผมไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
Be healed.
เราต้องฆ่าให้ได้ก่อน
มันหนีปอนและมันเห็นปอนแปลงร่าง
ต้องขัดไว้ต้องขัดไว้ ทำอะไรเพื่อนเรา
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
It's not ready yet.
เฮ้ยปอนแปลงร่างหายแล้วเพิ่มก่อนมัน ตามมันได้ไหม
ตามอยู่ตามอยู่
โอเคกำลังตามไป
อ๋อช่วยหน่อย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 มันคอมโบใส่ไม่ยับ โอ้ติด
ตายแล้วน่ะ
The shadow will soon spread.
ตายซะ
เออสวยปอน
กระบี่ม่วงกูยึดเลยแล้วกัน
Nothing can hurt me now.
ทำไมพอมันจับปุ๊บมันเอาอาวุธผมไปเลยอ่ะจับแขนอ่ะ
มันจะทำอาวุธเราตกเลยไง
ไอ้เหี้ยกระบองว่ะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
Armor this good might put me out of business.
ระวังโดนเติร์ฟ
แม่งเมื่อกี้กำลังยืนรู้รูนอยู่ดีๆแม่งวิ่งมา ไปไม่เป็นเลยเรา
ดีนะไม่ได้อยู่ห่างกันมากเข้าไปช่วยทัน
อืม โดนธนูปักสองสามหน้าแบบปักปักปักเออเกาะเกี้ยง เฮ้ยลืม
วิเพลงอ่ะ
เห็นกระบองมาจากอ๋อ skill เนี่ย
อ๋อ
Can't wait to use
พยายามหาจังหวะให้ดีนะมันโดนเคาน์เตอร์ง่าย
เออระวังโดนเคาน์เตอร์นะพยายาม
แต่ถ้าคนเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะแม่งจะโดนท่าเนี้ยจนตายเลยเว้ยมันเคาน์เตอร์ไม่ได้
ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักโคตรเชียอะไรเวลาโดนถ้าเจอผู้เล่นใหม่อ่ะ
ผู้เล่นใหม่แบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย <chuckles> หรือถ้าเป็นผู้เล่น
เออ
ที่แบบเคาน์เตอร์เป็นอะโดนทีหนึ่งแล้วครั้งต่อไปเคาน์เตอร์เลย
ต้องแบบว่าต้องยืนแบบว่ายังไงอะยืนบ้างอะ
ต้องหลอยต้องหลอยต้องหลอยเอา
เออ
Lucky me.
เฮ้ยกระบี่ แต่ skin มันสวยกว่า
จะกินอะไรล่ะ
เปลี่ยน skin ได้ไหมมี skin เท่ๆปะ
นี่ไงอ่ะเทไหม
เชี่ย ไปเลยแล้วกัน
เท่กว่าเยอะ <laughs> เฮ้ยเจอ
<laughs> เจอ
จะเข้าเหรอหรือว่ารอดูหน้าที่ก่อนไหม
รอดูกันนะ
รอดูก่อนรอก่อน ของตีปะ
มัน
ตีเดียวอะ
น่าจะแค่แบบ
ตีเดียว
หนีวงเฉยๆ
แต่วงนะเราเข้าไป
ตีเดียวตีเดียว
ไปนู่นนะไม่มันดักเหรอ
น่าจะดักขอบวงเราอ้อมดีกว่า
จดไป
เหลืออยู่แค่3ตีเองอ่ะ
นั่นแหละก็เลยไม่อยากเปิดก่อนนะอยากไปเติร์ดมากกว่า
เออ เราเปิดก่อนนะเราชิบหายเลย
เออเปิดก่อน เดี๋ยวชิบหาย
Good health is the greatest gift of all.
โอ้ถ้ามี skill เทพธนูระเบิดนะแอบหลอยระยะไกลเลย
อืมพี่ก็คิดอยู่ แต่ต่อให้มีพี่ก็ยิงไม่โดนหรอกพี่ธนูกากมากนะ
ผลไม้นะ
ฮะมีเหรอ ขอหน่อย ขอหมดเลยได้ไหมทั้งต้นนะ โอเค
อันติมาแล้วพร้อม
ไม่เจอ
รอก่อนรอให้มันเปิดก่อนเราหา
มันเก็บมันเก็บ เฮ้ยมันเปิดไอ้นี่มันเห็นเราเหรอ
เราหา เชี่ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นเราออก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  มันเห็นเราอ่ะ
ออกยังไงดีวะไปทางไหนดีอะ
วิ่งมาหาผมดิ
โอเคโอเค
เชี่ยแม่งโดน โอ้เชี่ยกูจะตาย
โอ้โหตาย
เออตายปอนโดน3วงติดเลยไอ้เหี้ยหนีไม่รอดจริง
ต้องชุบไหมเนี่ย
ฮะ ต้องรอ
ต้องไป
ชุบได้
ชุบ
ชุบไหมเนี่ย
ชุบได้รอต้องรอวง
The shadow will shortly begin to spread.
หายก่อน
มันมาแล้วนะหมี
หรือไงหรือบวกกันเลย
มันมาแล้วหมี
ปล่อยปอนก็ได้นะน่าจะชุบไม่ทันละ
แม่งเอ้ยโดนวงตาย
โดน3อันแบบปากปากปากเลยไม่รอด
ต้องรอวงก่อนแล้วเราต้องไปทางนี้
The shadow thickens.
ถ้าอยากชนะ
มันมา
เออต้องพยายามดึงไปให้
มันเอาพ่อฟีนิกซ์มานี่
อันนี้มันไม่ใช่เจ้าของไอพิภพนี่หว่าอีกตีหนึ่ง ไอตีไอพิภพแม่งดูเราสู้กันอยู่นะ
อืม เราต้องพยายามไปสู้เว้ย
ศพปอนอยู่เนี่ยแหละ
Feel refreshed.
ลองดูเลยเดี๋ยวมีอะไรน่าใช้
มีตังค์ ซื้อได้ซื้อได้
โอเคไป
Follow me, friends.
แถวนี้มีร้านค้าไหมซื้อชุบแม่งตรงนี้
นี่อย่าซื้อแล้วแหละ
ซื้อละให้ชุบชุบหน่อย
แถวนี้มีที่ชุบใกล้ๆปะ
ปอนปิงให้หน่อยปอนปิงให้หน่อย
มีมา
The action's over here.
ตรงนะ โอ้ยอยู่นอกวงอ่ะ
หืม
ไม่น่าทันอ่ะไม่ต้องชุบปอนหรอกไม่ต้องชุบปอนหรอกสู้สู้เลยสู้เลย
เอามาลงมาเอามาลงมาเอามา
โอ้
ผมโดนว่ะ
It's not over.
ใจเย็นใจเย็นหมี
ไอ้พวกนี้มันเน้นกด คลิกขวาเคาน์เตอร์ได้นะ
Come to me and be healed.
โอ้
พวกนี้มันไม่ค่อยมีจังหวะหลอกคลิกขวาเล่น
โอ้ยแต่เราโดนเออเราเผลอ โอ้ชิบหายแล้วกูโอ้กูพลาดแม่ง
ไปแล้ว
กูจะกดแดนปล่อยคลิกซ้ายไอ้เหี้ยเอ้ย สอรี่วะ
ไม่น่าโดนวงเลยพลาดโดนวงโดน วงมันกวนตีนอะมันลงสามอันไม่ให้ปอนลุกเลย
นั่นแหละปอนต้องใจโดนวะ หมีอยู่คนเดียวแล้ว
แล้ววงแม่งลงตรงกลางแล้วปอนอยู่ตรงกลางไงเหมือนแบบเล็งปอนเลย เอาว่ะมีต้องอยู่คนสุดท้ายแล้วก็1 ต่อ 3
อืม
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โห เราล่างไปหายตีหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เราโดนละ ทำอะไรไม่ได้
โอ้โหตายอย่างเร็วเลย
มัน skill เทพดาบใหญ่มันเอามาจากศพปอนไง
ไม่ได้เลยว่าเอ้ย
โดน combo ดาบใหญ่ทีเดียวแตกเลย
The shadow.
ดาบใหญ่แม่งแรงเกิน
ไม่มีโอกาสได้ใช้ skill เทพเลยโดนไอภพ
ที่นี้ชนะเนี่ยที่ที่ได้เราอะที่นั้นไม่น่าทำอะไรได้ที่นั้นน่าจะกาก อีกที่หนึ่งอะ เพราะมันได้ของจากเราไง
อืม
ถ้าที่ดูเมื่อกี้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเราอยู่ครบอะเราแบบเราโดนแยกโดยเมื่อกี้เราปอนก็ตายก่อนเลย
ไม่เป็นไรหรอก โอ้ฮิว17,000ตึงอย่างนั้นตัวฉัน
เฮ้ยได้ไหม
ได้แต้มมา20
เย้